มา ตามชื่อคลิปเลยก็คือวิธีหา reroll ใช่ไหม วิธีแรกเลย stage up เลยนะ level milestone 5 10 15 20ถึงเลเวล150ก็ได้เป็น100 roll อยู่นะตรงนี้ โอเคอยู่ วิธีที่สอง อ่ะ ไปที่อะไรก่อนดีไปนู่นก่อนดีกว่า Winter Event หาย Winter Event จาก Winter Event จะได้200 roll ปกติมันจะมีของวาเลนไทน์อยู่แต่ว่าเขาออกไปแล้ว อันนั้นจะได้100 roll ใครพลาดไปก็ จะได้ปะอันนี้ก็ได้200ใช่ไหม จากเมื่อกี้อีก100ถือเยอะอยู่นะ ถ้าใครทำแล้วก็ มา challenge เลย นะ challenge weekly daily regular challenge อันนี้ต้องเล่น ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ต้องเล่น อันนี้ต้องเล่นทุก30นาที แต่ว่าทุกชั่วโมงก็ได้ daily challenge เล่นทุกวัน แต่ว่าอันนี้วันพวกวันธรรมดาอังคารพุธพฤหัสไม่ต้องเล่น อันนี้ไม่คุ้ม ส่วนอันนี้ weekly แน่นอนทำทุกสัปดาห์แล้ว ต่อไป เป็น Boss Event จะได้ 40 reroll นี่ ทุก สัปดาห์ 1 สัปดาห์ 40 10 40 40 โอ้โห ตัวนี้รวยมาก รวยมากจริงๆ แล้วก็ถ้าใครแบบว่า เบื่อ หรือว่าขี้เกียจฟาร์มแบบธรรมดาก็นี่เลย Odyssey เขาปรับมาได้วันละ30 ต่อวัน เนี่ย ก็มีพวก reroll มีพวกหิน corruption เฮ้ย หิน corruption แล้วก็เพชร ก็มาหาเอา ดีอยู่เหมือนกัน แล้วก็ไปตรงนี้ summon อันนี้ไม่ค่อยแนะนำนะเพราะว่าเปลืองเพชรมากเลย ก็คือมาสุ่มพวก shiny ก็จะมีพวก epic อะไอพวก epic ซากุระ หรือจะเป็นพวก legendary เป็นบีนโนบาระอะไรพวกเนี้ย ก็มา นี่ normalize ตรงนี้ เนี่ยเห็นปะมีเยอะเลย อันนี้ก็ได้ตัวละ50 15 20เนี่ย ก็แต่ว่าไม่แนะนำนะเพราะว่าเคยสุ่ม 70,000อะไรเงี้ย ก็คือไม่ได้เลยโคตรดวงเลยโคตรหี <laughs> โอเค แล้วก็น่าจะวิธีสุดท้ายแล้วปะก็เอ้ยแมวไม่สุดท้ายดิ มาตรงนี้ โอ้โอ้โอ้ชิล bro ตรงนี้ อ่ะ มันก็จะมี reroll ให้แลกอยู่ตรงนี้50ก็เล่นไป มันจะได้ตาละประมาณ ได้ตาละประมาณ 50ถ้าเป็น MVP หรือว่าจะถ้าแบบว่าเล่นคนเดียวอะไรเงี้ยก็ได้ตาละ50ป่ะ ก็เก็บไปไม่กี่ตาป่ะประมาณ ตาประมาณนั้นอะ <laughs> แล้วก็นี่ achievement จะได้ reroll เยอะมาก นี่เห็นไหมร้อยร้อยร้อยนะก็เก็บไป unit achievement ก็ไม่ค่อยคุ้มอ่ะอันนี้มันใช้ทรัพยากรเยอะ แล้วก็ตรงนี้ ลืมเลย เยอะมากจริงๆวิธี reroll หา reroll มันเยอะมากจริง เป็น enemy index นี่เห็นไหมมันก็จะได้ milestone นี่20 20 20โอ้โห หวานปากบอกเลยหวานปาก แล้วก็พวกนี่โบนัตี้อันนี้ก็ต้องเล่นทุกวันนะจริงๆแล้วอ่ะมันได้วันละ10 โลก็คุ้มอยู่แต่ว่าถ้า มันใช้ประมาณชั่วโมงนึงอ่ะ10 ตา ก็มีเวลาเล่นก็ตามนั้นอ่ะเนี่ยเห็นไหมอันนี้ผมดองประมาณเกือบ2 อาทิตย์อ่ะ ได้ประมาณ700 โลอ่ะนะผมทำอย่างที่แบบทำไปอ่ะก็ได้700ก็คือวันธรรมดาก็นั่งเล่นโมนาตี้ เล่น Daily Challenge แค่นั้นแล้วก็วันศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ก็จะเล่น Daily Challenge Weekly อะไรพวกเนี้ยโบนัตี้แล้วก็เป็น นั่นแหละ <laughs> แค่นี้แล้วปะไม่น่ามีแล้วนะเท่าที่เห็นคือมันมีแค่เนี้ยมันไม่มีอย่างอื่นแล้วอะ หรือเปล่าวะน่าจะมีอย่างอื่นแหละ ก็ไม่ได้เห็นเฉยๆอ๋อลืม เพิ่ง <laughs> plan มา ต้องไปมาโคต่อด้วยนะ <laughs> ก็ตรงนี้มี25 reroll ของเรนโกคุอันนี้ง่ายเก็บง่ายอันนี้ Steel Ball Run ก็จะได้อีก50 โลโอ้ใครไม่เคยแลกก็คือมีเป็นพันโลเลยนะการันตีมา 2,500 มอลาด ถ้าใครจะเอา อันนี้ก็ได้100 โลนี่คุ้มแต่ว่า เก็บนาน เก็บนานมาก เอาไปนึง <laughs> เก็บนานมาก ก็แค่นี้แหละไม่มีอะไรหรอก